แม่
ครับผม
น้องปันจะ ทำ รถ
รถอะไรลูก
แข่ง
เอามาให้แม่เอามาให้แม่พับด้วย แม่จะทำแข่งกับน้องปันสอนแม่ด้วยนะแม่ทำไม่เป็น ฉีกกระดาษออกมาหนึ่งแผ่น แล้วทำยังไงต่อ
แล้วก็ เข้าไปในนี้
พับเข้าไป พับยังไง อย่างนี้ไง อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ แล้วก็
ทำอะไร แบบไหน ฉีกกระดาษบ่ แล้วทำไมไม่เอาไม้บรรทัดลูกโอ้โห เอาอันนั้นมาให้แม่ อันนั้นมาให้แม่
ทำให้มันตรงๆ
ทำยังไงนี่เหรอ
ทำให้มันตรงๆ
น้องปันไปเรียนพับมาจากไหน
ทำเอง
ทำไมเก่งจังเลยอ่ะทำเองก็เป็น ดูใน YouTube แม่เห็นน้องดูอยู่ใช่ไหม
ใช่
แล้วทำยังไงต่อพับสองข้างเหรอ
ใช่ นี่เอานี่เข้าในนี้
อ้าวอย่างนี้แล้วทำยังไงต่อ
ไม่ใช่เอาขึ้นมา แล้วก็เอานี้เข้ามาเนี่ย
โอ้อย่างนี้เหรอ
เอาขึ้น
เดี๋ยว รอก่อน แล้วยังไงต่อ
ก็ขึ้น
เอาขึ้น
แล้วก็ทำแบบนี้ เนี่ยให้มันเป็นตรงแบบนี้
ยังไงอ่ะ แบบนี้บอก
ใช่
โอ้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 แม่รู้แล้วแม่รู้แล้ว
ให้เส้นมันตรงกัน
โอเคโอเคแม่รู้แล้ว แม่รู้แล้วครับแล้วก็ทำลงมาอย่างนี้บอก
แล้วก็รีด
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ
แม่ทำไม้ไม่รีดก่อน
รีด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  รีดแล้วทำไงแล้วก็เอาลงมา
อย่าเพิ่ง
รีดรีดรีดน้อง่ปันบอกว่าให้รีดให้มันเป็นแบบนี้
ไม่ใช
น่าแม่สวยไหม แม่สวยบ่แม่สวยบ่
ทั้งสองข้าง
ข้างนี้ก็ทำเหมือนเดิม
ใช่
ที่จังไหนเราไม่ลืมเลย
ทำเหมือนมือมือเห็น
เขาเรียกอะไรลูก
บอกว่ารถ
รถทำไมเป็นแบบนี้
แข่ง
รถอะไรทำไมเป็นแบบนี้รถกระดาษ
รถ กระดาษ
รถกระดาษน้องปันบอกว่ารถกระดาษแล้วทำไงนะ ให้จังเลยไม่ลืม ใช่ไหม โอ้โอ้โอ้รู้แล้วรู้แล้ว
นี่ก็ดูน้องปันแก้ว
เออไม่คิดออกแล้วอ่ะ จุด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 
ไม่รอเราเด้อ
หืม
ไม่รอเราเด้อ
ไม่รอแล้วเด้อรอแม่หน่อย อ่ะแล้วทำยังไงครับ
แล้วก็เอา
เดี๋ยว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 
อันนี้
นี่เหรอ ใช่ไหม
ใช่
โอเค ทำกี่ข้าง
ทำข้างเดียว
อ่ะทำข้างเดียว นี่เหรอ ทำแบบนี้ อ่ะ
แล้วก็เอาอันนี้ปิดเข้าไปในนี้ ปิดเข้าไปปิดเข้าไป ปิดแบบนี้ แล้วก็รีด
ไหนเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ปิดเข้าไปเลย
นี่เหรอ ใช่ไหม
ใช่
ทำแบบนี้
ทำสองค่ะ
ทำสองข้าง มันต้องชิดไหมลูกมันต้องชิดอันนี้สองอันนี้ต้องชิดกันไหม
ไม่ชิดก็ได้
ไม่ต้องชิดหรอ
ชิดก็ได้ไม่ต้องชิดก็ได้
กันไม่เข้าไม่ตรงกัน แล้วทำไงต่อ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ
แล้วก็เอาเข้าไปในรูตรงนี้ไม่เห็นรูตรงนี้ไหม
แล้วทำยังไงต่อ เห็นอ่ะ
เอาเข้าไปเลยเนี่ย รูปมันทำไมยาวจัง
ไหนรูตรงไหนนี่บอก
ใช่
ไหน
ได้แล้ว เนี่ยรูตรงนี้เดี๋ยวเอาเข้าไปให้ เนี่ยไม่เห็นรูตรงนี้ไหมเนี่ย
แม่ทำไมไม่มีรู
นี่ไง
โอ้โอ้มาไม่ทำเอง เรียบร้อยบ่แค่นี้บ่
ยังแล้วก็เอามือ นิ้วชี้เอาเข้าไป
เข้าไปแล้วทำไงต่อ
แล้วก็บีบนิดนึง
อุ้ย ใจหด นี่บ่ปัน นี่บ่
ใช่
ใช่ไหม ย้ายเรียบร้อย
ยังไม่เสร็จ นี่เอานี้ดันเข้าไป บีบเข้าไป บีบเข้าไป
ใส่ล่ะ
บีบเข้าไป
นี่ไงของแม่อะไรเลยนี่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ต้องบีบเข้าไปก่อน นี่บีบให้มันเป็นแบบนี้ สองข้าง
ทำยังไงทำยังไงอะปัน
ก็บีบเข้าไปง่ายๆ
โอ้รู้แล้ว โอเคมันไม่เป็นเหลี่ยมมันไม่สวยเลยอะ โอเคไม่เรียบร้อยไม่เสร็จแล้วถูกไหม
ถูก
ว้าวเก่งไหม แม่เก่งไหมของแม่สวยไหมน่ะ ของแม่เพิ่งทำวันแรก ไหนของน้องปันมาโชว์สิ เสร็จยัง
แม่มันยังไม่เสร็จต้องทำอันนี้
เอ้ามันสิหลายขั้นตอนเทีเดียว คือจำหน่อยเดียนหลายขั้นตอนปะนี่ น้องปันพับให้มันสวยๆหน่อยมันไม่ได้มุมมันน่ะ
มุม
บุหรี่แม่จะเต็มแล้วนะ อย่างนี้ไหม ถูกป่ะ เนี่ย
ได้แล้ว
โอ้ยของคนสอนว่างามจำของแม่จำเห็นไหม ของแม่ น้องปันไม่ได้เหลี่ยมเลย
อู้ แม่ต้องผลมันมางามมันต้องเบี้ยวเบี้ยว
เอาโชว์กล้องหน่อยไหนของปันมันจะไปอ้าวไม่ของใครจะไปเร็วกันอ่ะเป่า
มันต้องเบี้ยวเบี้ยว เดี๋ยว
เอาเป่า
แม่เป่าก่อน
แม่เป่าก่อนนะ
เป่าก่อน
น้องปันถ่าย ทำยังไงเป่ายังไง
เป่าเลยเป่าบอกว่าเอานอนลง
เดี๋ยวของแม่นู่นของแม่ จิบกูด้วยของแม่ไปไกลนู่นอ่ะเดี๋ยวของน้องปันอ่ะน้องปันเดี๋ยวอ่ะเป่า ว้า
แม่เป่าให้หน่อย
เอาแม่ให้โอกาสเป่าอีกรอบหนึ่งอ่ะ
แม่เป่าให้หน่อย
เอาเป่าก่อนเอา
แม่เป่าให้หน่อย
แม่เป่า มันไม่ไปมันหนัก เอาของแม่มาเป่าเอาไปของแม่มาเป่าก่อน
ไม่ต้องขอของแม่ก่อน
อ่ะเป่าอ่ะเป่าของแม่
ขอเป่าของแม่ก่อน
อ่ะเป่าของแม่
เดี๋ยวน้องปัน มัน
อ่ะน้องปันเป่าของแม่ก่อนนี่อ่ะ เป่าก่อนอ่ะ 1 2 3ไป อีด อ่ะของตัวเองอ่ะเป่าของตัวเอง โอ้ ของตัวเองก็ไม่ไปอ่ะ
เดี๋ยวขออีกตอนนึง
เอาพอก่อนแม่จะปิดแล้วแม่จะปิด
เดี๋ยวขอตอน
วิดีโอแล้วอ่ะหนึ่งสองสาม โอ้อันนี้ไกลอยู่นะ โอเคโอเค